ก็ดูแลตั้งแต่เขาก้าวเข้ามานะคะใน State Quarantine นะคะก็เราจะดูตั้งแต่เขาว่าเขามีไข้ไหมเมื่อลงจากรถมาเนี่ยวัดไข้ก่อนนะคะว่ามีไข้หรือเปล่านะคะหลังจากนั้นถ้าเกิดไม่มีไข้นะคะก็ นำขบวนการลงทะเบียนแล้วเข้าสู่ที่พักนะคะการเข้าสู่ที่พักค่ะเขาก็ให้ลงทะเบียนนะคะออนไลน์นะคะเป็นกลุ่มขึ้นมาตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาเพื่อแล้วก็ให้เขาวัดไข้นะคะมีโปรแกรมสำหรับวัดไข้ลงไข้ด้วยตัวเองเช็คทุกวันนะคะหลังจากนั้นนะคะประมาณวันที่สามถึงที่ห้านะคะก็จะมีการเก็บตัวอย่างนะคะจากในโพรงจมูกนะคะครั้งที่หนึ่งนะคะถัดไปแล้วก็ครั้งที่สองก็ประมาณวันที่สิบถึงวันที่สิบสองนะคะเราจะเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะระหว่างที่เขาพักอยู่กับเรานะคะเราก็จะดูแลเขานะคะทั้งร่างกายและจิตใจนะคะอาหารการกินนะคะสามมื้อนะคะเราก็พิจารณาว่าอาหารเนี่ยนะคะก็ครบหมู่หรือเปล่านะคะห้าหมู่ครบทั้งห้าหมู่นะคะมีสารอาหารครบถ้วนนะคะค่ะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ทางผู้เข้าพักนะคะถูกกักกันเนี่ยค่ะเขาก็สามารถคุยพูดคุยกับเราได้นะคะว่าเราเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมเราก็จะพิจารณาตามความเหมาะสมมีความยืดหยุ่นนะคะไม่ได้ตึงเครียดมากค่ะค่ะก็เพื่อให้เขาอยู่อย่างสุขสบายนะคะค่ะ